ดีครับ มาส่องความคืบหน้า อีกหนึ่งโครงการในบ้านเรานะครับ นี่คือโครงการ ขยายถนนเพชรเกษมสายเก่า นะครับ จาก รอยต่อช่วงหูเลนะครับ ก็คือ แยก ทางไปตัวหน้าช่างนะครับ รับมาฟังหาดใหญ่นะครับ ตอนนี้เริ่มดำเนินการก่อสร้างเร็ว เอาที่ข้อมูลที่ ลองศึกษามาวันก่อน ได้มาสามโลนะครับ อันนาบัน โซโซพายมกัน ได้มาสามโลจากฝั่ง หูเล ลบมาหาดใหญ่นะครับ ระยะทางสามกิโลเมตร จะได้ขยายเป็นถนนสี่เลน โครงการนี้ งบกลมๆรู้สึกว่า เก้าสิบล้านบาทนะครับผม ตามจริงมาเลยก่อนนู้นนู้นถึงกับปีแล้วปีแล้วก่อนรู้สึกว่า ก็บอกว่าตัดไปว่าช่วงโควิด ตอนนี้ได้ออกรับมาแล้ว เริ่มสร้างแล้วนะครับ คงไม่หนีไปไหนแล้วหอบนี้ นี่ข้างทางก็ มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ในช่วงฟังฟังหูเลเราเห็นเขาเริ่มขุดต้นไม้เริ่มถมดินแล้วนะ นี่ฝั่งนี้ก็เริ่มมีการ กรีดมีการขยายถนนแล้ว แล้วก็ตรงนี้แยกบ้านกลาง แยกบ้านกลางทางลัดไปสนามบินทาง ลัดไปนิคม สลุง ตรงจุดนี้ทราบว่าได้การ สร้างเป็นสัญญาณไฟแดงนะครับ เป็นสี่แยกไฟแดง ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ การจราจรคับคั่งแห่งหนึ่งนะครับ หน้านบคหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ระยะทางสามโล แม่ต้นไม้ใหญ่ๆหลายต้นเลย กะ ความเจริญก็ต้องมาแลกกันกับการสูญเสียบางเป็นเรื่องธรรมดา เพราะสายนี้ก็ถือว่ารถเยอะ ในฐานะที่เป็นคนรัตภูมิ ขับรถลำบากอยู่บ่อยๆจากหาดใหญ่ก็ อยากจะให้ถนนไทยนี้ขยายเป็นสี่เลนตลอดสายนะครับ ให้สมศักดิ์ศรีชื่อถนนเพชรเกษมสักนิดหนึ่ง เนี่ยครับจุดสิ้นสุดโครงการจะอยู่ที่ แยกตรงนี้นะครับแยก แยกวัดเจริญราษฎร์แยก ทางลัดไปสนามบินเหมือนกันทางขวาแยกปั๊มพีทีตรงนี้ เรียกว่าแยกม่วงคอมมาส่วนมากก็เรียกว่าแยกม่วงคอมนะครับนี่สิ้นสุดเขตก่อสร้าง ระยะทางสามกิโลเมตร จากหูแร่มาถึงแยกเจริญราษฎร์ม่วงคอมนะครับ ยังไม่ถึงนาชลประทานสิบหก สงขลาที ทีนี้จากนี้เรือรบไปควนลังกะ น่าว่าสักสามโลได้กัน ไม่รู้ต่อใดได้อนุมัติออบตลาว ยินที่นานี้นาชลประทาน มีการขอนไม้กันคงยัง แต่ว่าคงยังไม่มีแล้วนะครับผม คือเท่าที่ทราบมาก็ได้มานั่นเลยครับสามโล ส่วนตอนที่เหลือจาก ได้ต่อได้ลาวค่อยว่ากันค่อยติดตามกันนะ ก็ยินดี อย่างน้อยก็ได้มาหนึ่งโครงการแล้ว สำหรับ ถนนเพชรเกษม ที่มีคำลงท้ายว่าสายเก่า การพัฒนาเลยช้า ก็รายงานความคืบหน้ากันแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้